เผยเคล็ดลับ ผสมลายบล็อกช่องลม A-Block ให้สวยเป๊ะปัง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้องจะพามาเผยเคล็ดลับของภาพ reference นะคะสุดฮิตที่ลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจกันค่ะ ลายบล็อกช่องลมที่เห็นในภาพนี้นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างลาย S003 และ S017 ค่ะ โดยก่อสลับกันนะคะ ในสัดส่วนประมาณนะคะ 30-70%สวยงามลงตัวเลยใช่ไหมคะ แต่นี่ยังไม่หมดนะคะ A-Block นะคะมีบริการนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ เราช่วยจัดวางแบบให้ตามพื้นที่จริงของลูกค้าได้นะคะทำให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนว่าลายที่ชอบ 2-3 ลายเนี่ยนำมาก่อผสมกันแล้วจะสวยงามขนาดไหนค่ะ และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะคะ คุณสามารถนำแบบที่เราออกแบบให้นะคะ ไปคุยกับช่างตอนก่อได้เลยค่ะ ช่วยให้งานออกมาได้ตรงใจคุณมากที่สุดแน่นอนค่ะ สนใจลายไหนนะคะ หรืออยากให้เราช่วยออกแบบติดต่อเรา A-Block ได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ นึกถึงบล็อกช่องลมลวดลายสวย เนื้อเนียนละเอียด นึกถึง A-Block นะคะ